สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปต่อได้นะคะ ไม่ว่าระหว่างทางเราจะเจอปัญหาหรือว่าสิ่งท้าทายที่มากมายที่หนักหนาขนาดไหนนะคะ จนเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากไปต่อ ฉันรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ วันนี้สิ่งหนึ่งนะคะที่มิมี่อยากจะบอกนั่นก็คือปัญหาและอุปสรรคนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เป็นแรงขับที่ดีที่สุด เราลองย้อนกลับไปดูนะคะ ในอดีตในชีวิตของเราก็ได้วันนี้ทุกๆ ครั้งที่ชีวิตของเรามันเจอเรื่องราวที่ราบรื่นนะคะ เหมือนกับว่าทำอะไรมันก็ราบรื่นไม่มีอุปสรรค เราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไปได้เรื่อยๆชิวๆรู้สึกไม่เดือดร้อน รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่บังคับให้เราจะต้องลุกขึ้นมาทำนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาหรือว่าเจอสิ่งที่มันถูกบังคับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะต้องใช้เงินก้อนหนึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกก็ได้ค่าเทอมลูกก็ได้นะคะ แล้วเราไม่มีเงินเลยวันนี้เราไม่มีเงินเลย เชื่อไหมคะว่าวันนั้นนะคะ เราจะนั่งไม่ติดวันนั้นทั้งวันแหละเราจะหัวหมุนเราจะคิดทั้งวันว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องหาเงินที่ไหน มันเหมือนกับว่ามันมีแรง active เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะ มนุษย์ขับเคลื่อนด้วยปัญหา มนุษย์ขับเคลื่อนด้วยแรงผลักที่ชื่อว่าปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตของเรานี่แหละค่ะ ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าวันนี้เราจะเจออะไรระหว่างทางจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน ให้เราจงขอบคุณทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่มันเข้ามาค่ะ เพราะมันคือแรงขับเคลื่อนที่ดีที่สุดที่ทำให้เราลุกขึ้นมาตัดสินใจลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้ววันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมองหาโอกาสนะคะ ในการเพิ่มช่องทางรายได้นะคะ อยากจะทำธุรกิจ อยากจะเพิ่มช่องทางรายได้นะคะ วันนี้มิมี่เอาโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าคุณสามารถทำเงินอยู่ที่บ้าน มีเพียงมือถือเครื่องเดียวนะคะ สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ เพียงแค่หลักพันจนถึงหลักหมื่นแล้วแต่ความพร้อมที่สำคัญนะคะ เรามีทีมโค้ชมืออาชีพที่คอยให้คำปรึกษานะคะ ให้ข้อมูลเราสามารถจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้ได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นต่อวันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์สนใจไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ